สวัสดีครับวันนี้ขอเสนอเทศนาธรรมของท่านหลวงตาม,มหาบูเรื่องสร้างกำลังให้ใจเพื่อสู้กับกิเลสข,ขอเชิญท่านรับชมและรับฟังได้เลยครับความสุขก็ดีความทุกข์ก็ดีมันมีอะไรที่จสุขหรือทุกข์ยิ่งกว่าใจ ความสกกระปกก็ดีความสะอาดก็ดีไม่มีอะไรจะสกกรกและสะอาดยิ่งกว่าจิตใจความโงกก็ดีความฉลาดก็ดีก็คือใจท่านสอนเลยว่ามนโนปุพังธรรมาธรรมามนโนเสรษฐามงูมายา ททั้งหลายต้องคามอยู่ที่ใจต้งเร็จแลวเด็ใจนะศาส,สนาก็สอนลงที่ใจศาส,สนากอ,อกก็ออกจากใจรู้ก็รู้ที่ใจพระพุทธเจ้ารู้รู้ที่ใจนำออกจากใจนี้ไปสอนโลกก็สอนลงที่ใจของสายโลก ไม่ได้สอนลงที่อื่นใดทั้งหมดในโลกธาตุนี้ก็กว้างแค่ขนาดใดไม่สําคัญมีจุดหมายลงที่ใจแห่งเดียวใจที่ควรกับธรรมะอีกแล้วก็เข้าถึงกันได้โดยธรรมะที่ทันว่ามีปณิสัยนั้นหมายถึงว่าผู้ควรอยู่แล้วเห็นได้อย่างชัดเจนผู้มีปี้ปณิสัย สูงต่างต่างกันอย่างไรพระองค์ท่านทราบี้วยเนมีพนสัยสามรารถทิบรรลุถึงที่สุดแห่งธรรมควรจะ,สะเสด็จไปโปรดก่อนใ,ใครเพราะเกี่ยวกับเรื่องชีวิตอันตรายที่จะมาถ,ถึงในการข้างหน้าก็ดีสเสด็จไปโปรดคนนั้นก่อนที่ท่านว่าปปบาปเบเวิโลกานนะังทรงเริงย,ยานดูสัต,ตวโลกผู้ทิ เข้ามาเกี่ยวข้องกับตาขายคือพยานของพระอ,องค์คำว่าเรียนยานดูสัตวโลกนั้นท่านก็เรียนยานดูจิตใจนั่นเองท่านไหนเรียนยานดูต้นไม้ภูเขาดินฟ้าอากาศซึ่งเป็นวัตถุอันใหญ่โตมากมายิ่งกว่าคนและสัตว์แต่เมื่อเกี่ยวกับธรรมแล้วใจเป็นสิ่งที่ใหญ่โตมาก เหมาะสมกับทาอย่างนี้การเรียนยานก็ต้องเรียนยานยู่ที่ใจการสั่งสอนก็สั่งสอนลงที่ใจให้ใจเข้าอกเข้าใจรับรู้สิ่งต่างๆซึ่งมีอยู่กับใจเองแต่เจ้าของไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าอะไรผิดอะไรถูกการแก้ไขจะแก้ด้วยวิธีใดไม่ทราบทางแก้ไขวิธีแก้ไขพระองค์ก็สอน หมายใช้ว่าสิ่งที่นำมาสอนนั้นไม่มีอยู่กับใจของัต์โลกมีอยู่ด้วยกันเป็นเพียงว่ทาท้งนั้นยังไม่ทราบถูกปิดบังหุ้มห่ออยู่ด้วยสิ่งสุกโปรกท้งหลายดังที่กล่าวแลวทัง้งตนไม่มีอะไรที่จะสกปรกยิ่งกว่าใจสกปรกไม่มีวันสะอาดเลยร่างกายเราสกปรกมันมีวันชะวันล้างอาบเสื้อผ้าั้งเจนสถานที่สกปรกบางมีวันชำระซักอบ เช็ดถูล้างให้สะอาดสะอ้านไปได้เป็นการเป็นการเป็นเวลาแต่จิตใจที่สกรปรกด้วยความไม่สนใจกับอ,อยู่จะของไม่สนใจนั่นนั้นสกรปรกมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วสกรปรกไปตลอดกาลจนมาทั้งตั้งแต่วันเกิดจนระทั่งถึงวันตายพบนี้ถึงพบนั้นพบไหนก็พบไหนก,นนก็มีตั้งแต่เรื่องสกรปรกพาให้เป็นไปพาให้เกิดให้ตายเรื่อยๆไปอย่างนั้นหาเวลาสะอาดไม่ได้นาน อันเรียสกโปกสิ่งที่โสกโปกมันจะพาไปดีได้ไหอยู่ก็อยู่กับความโสกรโปรกไม่ใช่ของดีผลทางความสกโปกก็คือความทุกข์ความลําบากคติที่ไปก็ลําบากสถานที่อยู่ก็ลําบากกําเนิดที่เกิดก็ลําบากมีแต่ของลําบากลําบากหมดเพราะความสกโปกของใจจึงไม่ใช่เป็นของดีควรจะเห็นโทษของใจที่โสกโปปกไม่มีสิ่งใดที่จะสก น่าเสียดสียนมากที่กว่าใจที่สกปปกอย่างอางื่นโสกปปกไม่คว่าได้มีครูมีอะไรสอนกันส่วนจิตใจสโกโปกนี่ต้องหาผู้สําคัญมาสอนถึงจะสอนได้ใครจะมาสอนเรื่องการซักฟอกจิตใ,ใจที่สโสกรปรกให้สะอาดสะอาดมาได้น,นอกจากธรรมของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ที่ทรงรู้ทรงเห็นและทรงสนับป็นสลาตายในการบำเพ็ญเพื่อจะรู้ทั้งของพระองค์เอง ตลอดทุกวิทธีแก้ไขแล้วก็นามาสั่งสอนโลกนห้ถูกต้องตามวิธีที่สมบาเพ็นั้นได้เห็นผลนั้นมาแล้วจิงต้องมีครูอาจารย์สอนอย่างนี้ความทุกข์มันก็เป็นผลออกมาจากที่สกปรกนั่นเองออกมาจากความโง่โง่ต่อตัวเองแล้วก็โง่ต่อสิ่งต่างๆไปเรื่อยๆตัวเองโง่อยู่แล้วสิ่งที่มาเกี่ยวข้องมันก็ไม่ทราบว่าอ,อะไรผิดอะไรถูกแม้มาชอบใจก็ต้องไหยีด ต้องได้ฟ้าคนเราจรึงต้องมีทุกทั้งๆท,ที่ไม่ต้องการกันเลยแต่ทําไมจึงต้องเจอกันอยู่ทุกแห่งทุกหนทุกเวลามวลาขอบคามไม่สามารถที่จะหลุกตื้ตัวได้ด้วยอุบายต่างๆความฉลาดทังตนนั่นแหละจึงต้องอาศัยคําสอนของพระพุทธเจ้าเวลาได้รับการซักพอ่อด้วยความดีทั้งหลาย เป็นลำดับลำดับมาทานก็เป็นการซักพอกที่เหลือตกเทหนึ่งศีลก็เป็นการซักพออที่เหลือระเทหนึ่งนะภาวนาก็เป็นการซักพ้อที่เหลประกเทศต่างๆรวบตัวเข้ามาอยู่ในองค์ภาวนาหนีเรื่องนี้ทั้ง่เป็นน้ำสะอาดที่ซักพอกสิ่งสกปรกมีว่กปรงดังอยู่ภายในจิตใจของสัตว์โลกนี่แหละอุบายวิธีต่างๆพระพุทธเจ้าไึงสอนกันมาเป็นลาดับลาดับลำดับลำดาองค์นี้เนี่ย ผ่านไปแล้วอนั่นก็มาจากสะรู้แต่สะรู้ก็แต่จะรู้ในธรรมอันเดียวกันความจริงอันเดียวกันเพื่อจะแก้ที่เหลือปัญหาสภาวะของสัตว์โลกอย่างเดียวกันเพราะฉะนั้นโอวาทจริงเป็นเหมือนเหมือนกันหมดนี่เรานาะว่ามีวาสนาได้เป็นผู้ใกล้ต่อศิลต่อธรรมซึ่งเป็นน้ำที่สะอาดที่สุดสำหรับชะ ล้างสิ่งที่โสปโปรกซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของตนเองคนที่ไม่มีความสนใจกับธรรมและไม่เชื่อธรรมไม่เชื่อศาสนาเหล่านี้มีจํานวนมากมายก่ายกองเราไม่ได้เข้ากับคนประเภทนั้นแม้จะมีจํานวนน้อยก็คือเราคนหนึ่งมีส่วนอยู่ด้วยสําหรับผู้รักใครต้ต่อต่อธรรมมีความเชื่อความสนใจต่อคาสอนของด้วยเจ้าที่ทรงสั่งสอนไว้ถึงนนะว่าเป็นผู้มีวาสนา นี่ลากวาสนาของเราคืออันนี้เองเป็นพื้นฐานที่ให้เราได้บำเพ็ญความดีสืบเนื่องมาเป็นลำดับเป็นความเจริญรุ่งเรืองจิตใจก็จะเด่นมีความสะอาดสะอ้านขึ้นจิตใจมีความสะอาดขึ้นโดยลําดับความสุขก็ปรากฏเป็นเงาตามตัวขึ้นมาแล้วความเพลินอันใดจะเหมือนกับความเพลินของใจที่รื่นเริงไปด้วยอดด้วยคม มีความรักคร่ใส่ใจในธรรมการพูดปฏิบัติก็เป็นไปด้วยความอุตสาหพยายามผลก็ปรากฏขึ้นมาให้เป็นความสงบต้มเย็นเป็นความเพลินมุภาวณาจิตใจท่านจึงว่าลถอะไรก็สู้รถแห่งธรรมไม่ได้เนี่ยรถแห่งธรรมอำนะจสุรถทั้งหลายเนี่ยอันนี้ไม่มีจืดม,มีจาาไม่มีเบื่อไม่มีชินม,มีชาเป็นรถด้วยว่าเป็นความสุกนี่เป็นความลื่นลื่นที่ดูดดื่นไปโดยลำดหนักกำดา แม้ที่สุดจนมาถึงขั้นผิดมีมุดพรนิพพานไปแล้วยิ่งความสุขนั่นยิ่งมีความสม่ำเสมอตัวคือคงที่คงเส้นคงวาตายตัวการพยายามจะยากหรือง่ายขึ้นอยู่กับความพอใจเราพอใจแล้วงานอะไรมันทำได้ทำนั้นนสำคัญอยู่ที่ความพอใจเลรงดูเหตุดูผลดูผลเข้ากันได้แล้วมัน ความพอใจของมาเองถึงไม่มาก็บังคับได้เราเราบังคับเราบังคับคนอื่นนังยากยิ่งกว่าเราบังคับเราเราอยู่กับตัวของเราเองจะบังคับให้ทําอย่างไรก็ได้อานั่งเพนาหน้านวันนี้นกว่านั่งเี่ยอ้าวเดินจงกรมก็ได้อา้าวทาบุญให้ทานอารักษาศีลได้ทั้งนั้นเร,เราเป็นเจ้าของเราเป็นหัวหน้าเป็นผู้บังคับบัญชาจิตใจ หากเราไม่สามารถที่จะบังคับดับได้ก่อนอเออของทัพเทวทันหมาวเราเป็นเจ้าของของทุกส่วนภายในร่างกายและจิตใจาการเคลื่อนไหวทั้งภายนอกภายในเราเป็นผู้รับผิดชอบเราเป็นเจ้าของเราเป็นผู้ระมัดระวังเราเป็นผู้รักษาเองควรหรือไม่ควรอย่างไรเป็นหน้าที่ของเราจะต้องบังคับบัญชาหรือส่งเสริมเราเอง ในสิ่งที่ควรหรือไม่ควรเราทราบอยู่ด้วยดีหากเราไม่สามารถจะปกครองตนได้ในขณะนี้แล้วเราจะเอาความสามารถมาจากไหนในวันหน้าต่อไปเดือนหน้าปีหน้าชาติหน้าพบหน้าเราต้องทําความเข้าใจไว้กับปัจจุบันนี้ด้วยดีตั้งแต่บัดนี้ปัจจุบันนี้แลเป็นรากฐานรางพันที่จะส่งไปถึงอนาคตถ้ามีความจเจริญรุ่งเรืองขนาดไหนต้องขึ้นไปจากปัจจุบันซึ่งบําเพ็ญอยู่คู่วัน จเจริญอยู่ทุกวันส่งเสริมอยู่ทุกวันบำรุงอยู่ทุกวันจเจริญขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ยหลักปัจจุบันอยู่ที่เราเวลานี้นเรื่องวันเดือนปีพบชาติมันเป็นผมถอยได้ที่จะสืบเนื่องมอาอเป็นลํำดับเช่นเดียวกันเมื่อวานนี้สืบเนื่องมาถึงวันนี้แล้วก็สืบเนื่องมาถึงวันตรงนี้จนผลคือจะได้รับดีชั่วมันขึ้นอยู่กับเราเราเป็นผู้รับผิดชอบต้องพิจารณา เห,เห็นประจักษ์ทำคของพระพุทธเจ้าเป็นสันทิฏฐิโกประกาศอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่วันพระองค์ประกาศทำสองโลกก็ประกาศเรื่องสันทิฏฐิโกนี้ด้วยกันทั้งนั้นตลอดมาจนปัจจุบันเป็นสิ่งที่ผู้ปฏิบัติจะทึงรู้ถึงเห็นภายในตัวเองกําลังเรามีมากน้อยเพียงไรเราก็ทราบผลที่ได้รับมากน้อยเพียงไรก็ทราบอยู่ภายในใจิตใจ เพราะใจเป็นผู้คอยรับราบอยู่ตลอดเวลาอย่างนีน้ทำไมจะไม่ทราบบกพร่องที่ตรงไหนพยายามเร่งเข้าไปความเร่งอยู่โดยสม่ำเสมอความบกพร่องนั่นก็นค่อยสมบูรณ์ขึ้นโดยลำดับจนกระทั่งสมบูรณ์เต็มที่ได้ไม่ใช่สมบูรณ์ด้วยเพราะความทอดถอยความทอดถอยเป็นเรื่องที่จะตัดทอนสิ่งที่มีอยู่แล้วให้ลดลงไป และเป็นสิ่งที่กั้นกลางสิ่งียังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้นบรรดาสิ่งที่เราพึงใจทั้งหลายถ้าไม่มีทางเกิดขึ้นเพราะไม่มีทางส่งเสริมมันเป็นให้ผลเกิดขึ้นได้นี่โง่แล้วก็โง่มาพอจะเอาไปแข่งกันได้ยังไงเพราะต่างคนต่างโงเ่เต็มตัวอยู่ภายในจิตใจด้วยกันจะไปแข่งกันได้ยังไงไม่ใช่เรื่องจะแข่งกันเพราะมันมีด้วยกันทุกคน สโสดก,ก็สโสดก็โสดก็โสดทุกข์ก็ทุกข์ก้วยกันรู้ด้วยกันทุกคนต่างคนต่างทุกข์ต่างคน,ต,งต,งคนต่างรู้ต่างคนต่างรับภาระเหล่านี้ด้วยกันไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะมาแข่งกันได้เราไม่มีทางสงสัยเรื่องนี้อันนี้เอาให้ฉลาดนี่มาฉลาดกว่าใครก็าตามข้อนฉลาดเมื้อเรื่องที่มีอยู่ภายในจิตใจของเราซึ่งเคยเหลอกลวงเรามานานเราคอยตามสิ่งเหล่านี้มานานแล้ว พยายามทำความฉลาดให้ทันกับเรื่องของตัวเองเนี่ยส่คงญันหมดทันกับเรื่องตัวเองแล้วจะเรียกวชนะตัวเองดังที่ท่านพูดไว้ในหลักธรรมก็ไม่ผิดเนี่ยชนะอะไรก็ตามอย่างที่ท่านพูดไว้ในธรรมโดยชาตั้างสาเสานะสั้งารามีมนนเสชินีเอกราเชมัตตานังสเสวสัางาร,รามชุดตงโมกล <c oughs> านชนะคนอื่นคุณด้วยห้าน ด้วนแล้วแต่เป็นเรื่องก่อเวรทางนั้น,นะหาท้นดีที่ไหนมีต่้งการชนะเอาคุณด้วยล้าน,นถึงขนาดนั้นยังมีล้วนแล้วตั้งแต่เป็นเรื่องก่อเวรท้งนั้นไม่ใช่เป็นของดีเลยมีการชนะตนเพียงผู้เดียวนี้เท่านั้นเป็นของประเสริฐจิตชนะตนสมายถึ้งอะไรก็ชนะสิ่งที่เราเคยแพ้มาอยู่ภายในจิตใจของเรานี่แหละเราแพ้อะไรบ้าง เราทราบเราเองได้เหมือนกัน,นทีิเหลืทั้งหมดไม่ว่างแง่ใดลูกมันเราก็แพ้ล้านมันก็เราก็แพ้เลนมันเราก็แพ้พ่อแม่ของมันเราก็แพ้ค่ย่าตาย่าของมันเราก็แพ้เราแพ้ซะทั้งหมดหแพ้ยอย่างหลุดลุ่ยเนี่ยอะไรอะไรของมันแพ้หมดถ้าสมมติว่ามันมีมูดมีคูดเหมือนอย่างคนเราธรรมดาเนี่ยมูดคุดมันมันเราก็จะแพ้มันอีก แต่นี่มันไม่มีก็มีแต่ขี้โรคข,ขี้โกขี้หลองว่าไปนั่นนะคาว่ามูดว่าพูดคำว,ว่านี่เสียอ่ะเราแพ้มาแล้วทั้งนั้นนี่ความแพ้เป็นของดีเหนืออยู่กับผู้ใดไม่ดีเลยคําว่าแพ้นั่งอยู่ก็แพ้นอนอยู่ก็แพ้ยืนอยู่ก็แพ้เดินอยู่ก็แพ้อหาเวลาชนะไม่มีเลยมีศักดิ์ศรีที่ไหนมีความสง่าราศีที่ไหนมีแต่ความแพ้เต็มตัวคนเรามีสาระที่ไหน เออถ้าธรรมดาแบบลูกเขาเราอยากจะผูกคอตายนั่นแหละเออแต่นี้มันเรื่องธรรมดามาสุดที่ใสเราชว่์นะพูดกันห้เห็นอย่างนี้และเออมายกขึ้นมางี้มันไม่เห็นทน,นมัอมาตีพวกเรานี่แหละกนักแค้นี่แหละเออุกครังนีจต์แพ้อยู่เ,ออเราไม่เห็นโทษ่งความแพ้เราบ้างเหรอนี่วิธีตุกจิตเนี่ยเราหมายถึงวิธีตุกจิตใจของเรา เรายังจะแพร่ไปนี้ตลอดไปอยู่หรือแพ้แพ้หมดอย่างลุ่ยแพ้่อย่างราบอย่างนี้เรื่อยๆหรือเราไม่ต้องการจะชนะบ้างหรือนี่ถ้าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ชนะออสาวกอรหานท่านเป็นผู้ชนะพระเดียาจะเจา้าท่านเป็นผู้ชนะไปะโดยลำๆๆํำดับสถานะของเราทั้งสามพุทธังสมังสนงังส,สนงังปัญญิล้วนแล้วตั้งแต่ชัยชนะทั้งนั้นที่เรานึกน้อมถึงท่านตัวเรา แท้อย่างนาคอ่างาตลอดเวลาสมควรนั่นเหลือจะเป็นลูกศิทถาคตหนัก่นอยไหวนี่นีน่วิธีปลุกจิตเจ้าของปลุกอย่างนี้จิตนั้นเป็นสิ่งที่ส่งเสริมได้กดขี่บังคับได้เหยียบย่าทําลายลงไปก็ได้ส่งเสริมก็ได้สําคัญที่เราเองเป็นผู้หาอุบายคิดในนี้ต่างๆที่จะปลุกจิตปลุกจังเราให้เกิดความอาถรรนร่าเริง ต่อสู้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่จะเอาชัยชนะขึ้นมาสู่ตนด้วยอุบายต่างๆดังที่กล่าวมานี้นี่แหละเป็นทางเดินของพระพุทธเจ้าเป็นทางเดินของผู้จะกล้าข้อสู่ชัยชนะชนะไปวันะเล็กและน้อยเรื่อยๆไปผลสุดท้ายก็ชนะจนไม่มีอะไรเหลือเลยนั่งอยู่กัญชนะทิน้นอนอยู่ไนะอยูอ่ยาบนใดชนะหมดแม้ว่าแต่ลูกแต่หลานกิเลสปูย่าตะลายตาลายกิเลสก,ก็ชนะหมดเนี่ย ทั้งสามโลกาธาตุคือว่าสมมุติซึ่งเคยผูกพันจิตใจอันปูโที่เลยให้เราแพ้มาโดยลำดับชนะหมดไม่มีอะไรเหลือเลยปัญญาเนี่ยสำคัญมากสติกับปัญญาเป็นธรรมมันสำคัญอย่างยิ่งสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปขึ้นตกนี่นะเอาให้ได้ชนะเสียงที่แม่ล้อมเราอยู่ตลอดเวลาค่อยตกค่อย คอยตกคอยตีเราอยู่ตลอดเวลาคืออะไรเราพี่ไหนมอันมีที่ไหนเนี่ยมีแต่รูปเวทนาสัญญาสัขาางขรนีิญญาณนี้เท่านั้นัูสําสคัญอีกงจริงมีอยู่ตรงนี้ตาหูจมูกลิ้งกายมันก็เป็นทางเดินเข้ามาทางอารมณ์ต่างๆแล้วเข้ามาหาพวกสัญญาอารมณ์เนี่ยซึ่งเป็นกองขันเองเนี่ยสุทายกับกองขันเนี่ย ลบกับเราหรือมันไม่ได้ลบกรร็ไมาทราบคือลาบอยู่แล้วมันกรร็ไมาทราบจะ่านลบอะไรนอนทับถ่ายหรือลาบเตลเอิญก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเพราะยอมอย่างรับภาบแล้วนี่ทีเราจะไม่ให้เป็นหนังนั้นนี่เราแก้แก้ตัวของเราเราจะให้เป็นเท่าที่เป็นมาแล้วเวลานี้เราได้าศาสตราวุธคืออัตธรรมสติปัญญาเราจะต่อสู้พิจารณา เอาให้ไม่ชนะภายในตัวของเราไม่เอากับชนะกับผู้ใดแหละเอากับผู้ใดจะเป็นเรื่องก่อเวรกับผู้นั้นเอากับสัตว์ตัวใดก็เป็นเรื่องก่อเวรกับสัตว์ตัวนั้นขึ้นชื่อว่าอื่นนอกประจากตัวแล้วนี่เรื่องก่อกรรมก่อเวรไม่เป็นของนีเลยสิ่งที่เลิกประเสริฐสุดก,ก็คือเตกันจะเชยมัตตานังเสวสังารามจุตตมูการชนะเราเรื่องของเรานี้เท่านั้น เรื่องประเสริฐสุดในโลกพระพุทธเจ้กาก็ชนะแบบนี้สาวกอรหัตฐนท่านชนะแบบนี้ท่านเป็นผู้ไม่ก่อกรรมก่อเยนเพราะการนั่นตัดโลกยังได้อาศัยท่านโดยลำดับมาจนทั้งแบบน,นี้นี่ท่านเอาอชนะตรงนี้เอาพิจารณาไม่เคยหลงอะไรอยู่อยู่เวลานี้พิจารณาให้มันเห็นชัดชิงตอนนี้ไม่ปิดบงังลี้ลับมี่อยู่ภายในตัวของเราร่างกายก็ตัวเราอยู่ตลอดเวลาเจ็บน,นัท่านปวดนี่ความสลาย ความแปรสภาพแปรที่ตรงไหนสะเทือนที่ตรงนั้นแปรไปเท่าไหร่ก็สะเทือนมากขึ้นมากขึ้นเวทนากับความแปรสภาพมันเป็นคู่เคียงกันอะไรที่ปริผิดไปนิดหนึ่งเวทนาจะเตือนบอกขึ้นมาเรื่อยๆเตือนบอกสติปัญญาของผู้ปฏิบัติของผู้ตั้งใจจะส่งเสริมสติปัญญาให้มีกําลังเพื่อรู้เท่าทันกับสิ่งเหล่านี้แหละสิ่งนี้จึงเป็นเหมือนธรรมเทศนาอยู่ทั้งวันทั้งคืนไม่จําเป็นจะต้องแห้พ้าตั้งคืนธรรมะหน้าโมตัสสาะพุกโต ิังนั้นนี่เป็นธรรมมะเทศนาสอนเราอยู่ตลอดเวลาอา้าวทุกเกิดขึ้นที่ตรงไหนตั้งธรรมะท,ที่ตรงนั้นที่นี้ใช้กันคุชชาวิสัชนากันลงไปเนียเทศสองธรรมะระหว่างขันกับจิตขันใดก็ตามผู้ประขันเวทนาขันสัญญาขันทั้งขันขันวิญญาณขันเนี่ยบพุชาชาวิสัชนากันให้เข้าใจชัดเจนตามสิ่งเหล่านี้ที่มี ลูกแปรแปรมาเดิมดับนี่เรามาอยู่ด้วยกันนี่กี่วันกี่วันนั่นคือล่วงไปแล้วเสียไปแล้วอ้าวยกตัวอย่างเช่นท่านอาจารย์หมอท่านไปกรุงเทพท่านไปวันที่สิบเจ็ดท่านกลับมาวันนี้เป็นวันที่สองกลับมาวันนี้ท่านไม่ได้วันสมบูรณ์มาเหมือนอย่างแต่ก่อนตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดไปถึงวันที่สองไปกี่วันแล้วล่วงไปเท่านั้นวันนั้นท่านขาดวันขันนี่ไปแล้วเอาไปกินแล้ว เราอยู่ที่นี่ก็ขาดเช่นเดียวกับท่านนี่แหละเราอยู่ด้วยความบกพร่องไปทุกวันทุกวันนะไม่ได้อยู่ด้วยความสมบูรณ์วันนี้ขาดไปวันหน้าขาดไปวันหลังขาดไปขาดไปเรื่อยเราบกพร่องไปเรื่อยเรื่องพาดเรื่องขันเราเรียนอย่างนี้เราเรียนทมเราไม่อยู่ด้วยความสมบูรณ์อยู่ด้วยความหมดไปทุกวันทุกวันนี้นะแล้วเราจะนอนใจได้อย่างไงเมื่อเป็นนักธรรมะที่ปฏิบัติเพื่อตัวรอดเป็นยอดคนแล้ว ต้องให้เป็นยอดแห่งความรู้ที่จะแก้ไขสิ่งสถานการณ์ที่มีอยู่กับตัวของเหล่านี้ให้รู้ตามไปกินไประดับเนี่ยหรือเราพบกันวันนี้วันหลังมาพบกันบกพร่องมาแล้ววันขาดไปเท่านั้นวันขาดไปที่ชั่วโมงผู้อยู่ก็ขาดผู้ไปก็ขาดกลับมากก็ขาดผู้อยู่ประจําที่ก็ขาดต่างคนต่างขาดไม่แต่ต่างคนต่างบกพร่องไปทุกวันทุกวันขาดไปทุกวันทุกวันแล้วขาดไปจะไปถึงไหนมันก็ถึงที่สุดจุ่หมายปลายทางแห่งความขาดสะบั้นเท่านั้นเอง ี่มันต่างกันแต่วันมืดกับเพียงที่ล่วงไปวันนั้นวันนี้เท่านั้นน่ะถ้าเร็วต่างกันมีนิดเดียวเท่านั้นจะต้องไปถึงความขาดสะบั้นเส้นเดียวกันหมดเวลานี้ยังไม่ขาดเป็นตงว่าเตือนเรานาทีเตือนวินาทีเตือนชั่วโมงเตือนหมดไปเท่านั้นวินาทีเท่านี้นาทีเท่านั้นชั่วโมงเท่านั้นวันเตือนอยู่เสมอเท่านั้นปีเรื่อยเท่านั้นเดือนเท่านั้นปีเรื่อยไปสุดท้าก็หมดมีเท่าไหร่ก็หมด พอมันมันหมดไปทุกวันมันจะเอาอะไรมาเหลือนี่นี่เป็นสติปัญญาหนึ่งที่เราจะต้องพิจารณาสิ่งที่มันเหลืออยู่นั่นแหะที่พอจะได้ประโยชน์จากสิ่งที่เหลืออยู่ถ้าครั้งเราอันใดที่มันเปลี่ยนแปลงมันค่อยหมดไปแล้วกับหมดหลังอันนั้นเวลานี้ยังอยู่อะไรที่มันยังอยู่ที่พอเราจะได้ทําประโยชน์ในเวลานี้เอาสิ่งที่ยังกําลังมีพอที่จะทาประโยชน์อยู่เนี่ยทาประโยชน์เสียตั้งแต่บันนี้อธิบดีวิจิตมาตัดตังโกชัญญามานังสุเว ความเพียรที่จะทําให้เป็นประโยชน์แกกคนควรทําเสียในวันนี้บัดนี้ใครจะไปร,ะรู้เรื่องความตายจะมาถึงเมื่อไรแน่นันว่าอะไรนั้นบอกไม่ให้เราประมาทอ่าพิจารณารูปมันเหลืออีเท่าไรเวลานี้มันเจ็บก็ยังเหลือมีเหลืออยู่บ้างเอี่ยมันสลายหรือมันแปรสภาพไปส่วนที่ยังอยู่ก็ยังมีอยู่บ้างพยายามพิจารณาให้ทันข้าเหตุการณ์ที่มันยังเหลืออยู่รู้เท่าทันด้วยปัญญา เวทนาตั้งลงพิจารณาให้มันชัดเจนเรื่องเวทนามีเท่าเวทนาที่มีนั่นแหละไม่เลยจากนั้นผู้รู้รู้ไปหมดมันจะเท่าภูเขานี่ผู้รู้สามารถจะรู้นึ่งเวทนาเท่าภูเขาไม่มีอะไรที่จะเหนือผู้รู้ไปได้มันจะใหญ่โตขนาดไหนเรื่องทุกขเวทนาอ่ะมันจะเหนือความรู้จนไม่ได้ความรู้จะครอบเวทนานั้นหมดนี่ถ้าความรู้มีสตินะถ้ามีสติก็เลื่อนลอยเหมือนกับ ว่าไม่มีเชือกเชือกขาดแล้วแต่มันจะไปทางไหนนี่เราไม่ใช่ผู้ว่าเชือกขาดเรามีสติปัญญาพิจารณาให้เห็นชัดตามตราจริงเ,เกิดก็เกิดขึ้นมาเรื่องทุกขเวทนาเป็นธรรมเทศนาประกาศสอนเราอยู่แล้วเราเป็นผู้เป็นนักธรรมเอาฟังด้วยดีด้วยสติด้วยปัญญาให้เห็นชัดตามความจริงข้องหมันแล้วแยกตัวออก เมื่อได้เข้าใจแล้วจะไม่ยึดไม่ถือกันไม่เป็นกังวลกับเรื่องทุกเรื่องเดทนาเรื่องสัญญาเรื่องสังขารเรื่องมินการจะปล่อยวางไปด้วยกันโดยสิ้นเชิงสิ่งที่เหลือคืออะไรคือความบริสุทธิ์ความรอบตัวนี่แหละเป็นสาระ,ะเป็นก่นสารถ้าจะพูดว่าเรานี่แหละเป็นเราแท้โดยหลักธรรมชาติไม่ใช่เราโดยความเสียความสันถ้าเป็นความสุขก็ความสุขในหลักธรรมชาติไม่ใช่ความสุขที่จะคอยมีทุกมาแบ่งเอาไปกินแบ่งเอาไปกินเหมือนดั่งวันคืนปีเดือนแบ่งออกจากร่างกายจิตใจของเรา สังขารัองเรานี้ไปกินไม่มีอะไรมาแบ่งถ้าเราพิจารณาไม่ให้เข้มตัมไปกินแท้ัดเจนะอะไรจะแตกก็แตกก็เรื่องมันแตกมันเคยแตกมาตั้งกี่กับกี่ครั้งแล้วมันทางเดินของคติธรรมดาเป็นอย่างนี้จะแยกแยกมันเป็นที่ไหนจะไปตั้งทางห้ามมามันเดินได้ยังไงอันนี้จังทุกอนัตตามันไปในสายเดียวกันเพราะว่าทุกอันนี้จังท่าทุกขังอนัตตามมาพร้อมกันมันไปด้วยกันให้เรารู้ความไปรินของมันพร้อมๆกันไป แล้วปล่อยวางพร้อมกันหมดไม่ว่าจะปล่อยวางแล้วในส่วนนิจังยังทุกข์ังยังตามไม่ให้พิจารณารอบแล้วมันปลอยพร้มพร้อมกันบริสุทธิ์พร้อมในขณะที่ปล่อยวางโดยสิ้นเชิงความบริสุทธิ์ไม่ต้องไปถามหาจากไหนนั่นแหละคือความฉลาดเต็มภูมิที่นี่ความสะอาดเต็มภูมิด้วยความความฉลาดเต็มภูมิด้วยความสุขเต็มภูมิด้วยความโซกระบหายไปความโง่หายไปความทุกข์หายไปหายที่ตรงนี้แหละตรงที่แบกทุกแบกความโง่แบก ความโกกปกนี่แหละสิ่งเหล่านี้หายไปหมดเพราะหน้าห่งปัญญาหน้าห่งสติหน้าหังความเพียรต็นธรรมชาติที่ชะละ้าไม่มีสิ่งใดเหลือเลยผู้นี้แหละเป็นผู้ไม่หมดไม่สิ้นอะไรจะหมดก็หมดไปตามสมบูริยมร่างกายทั้งหมดก็หมดไปเออทิวิติอ่าเทนาสยาสังขารมีการจะแปลสภาพปไหนแปลไปเถอะเมื่อรู้ตามเป็นจริงแล้วสิ่งนั้นจะเป็นไปตามธรรมนาของเขาซึ่งเขา,ามีความหมาย ไม่มีความรู้สึกเขาเลยว่าเขาได้แปลไปนี่แต่จิตของเราไปรับทราบมาเขาว่าแปลไปถ้ามายึดไม่ถือก็แนแวเพียงรับทราบเท่านั้นเราก็ไม่แบกทุกข์กับความยึดถืออะไรทั้งหมดเราก็สุขสบายนี่แหละท่านมาเอกันจะเชิญมัดตานังตะเสั่างรามวิธโมห์ไม่ก่อกรรมก่อเวรกับทุกใดทั้งหมดแม้รรมมแ,แต่กับกิเลสก,ก็ไม่กอ่อกิเลสแพ้เรากิเลสไม่มาเก่อก่อเราได้เหมือนอย่างคนแพ้คนเราชนะคนชนะอะไรตามก่อกรรมก่อเวรได้วันนั่งทำ ชนะไปมากเท่าไรก่อกรรมน้อที่ดุคุมด้วยพันนั่นแหละคือความก,รรมก่อกรรมก่อเวรคุนด้วยล้านอ่ะก่อกรรมก่อเวรด้วยล้านอันนี้ไม่มีเลยความสบายคือความชนะตนเท่านั้นนี่เป็นจุดสําคัญของผู้ปฏิบัติจะหาศาสนาใดมาสอนพวกเราให้เห็นขนาดนี้รูขนาดนี้แล้วจะให้ผูดด้ใดเป็นผู้ปฏิบัติให้รู้ให้เห็นอย่างที่ว่านี้นอกจากเราเท่านั้นจะเป็นผู้ปฏิบัติ ขนาดตัวเราอื่นพ่องโง่ก็เราเป็นคนโง่เองจะหาความฉลาดใส่ตนด้วยการแก้ความโง่ออกก็จะเป็นใครถ้าไม่ใช่เราทุกข์ก็เราเป็นคนทุกข์เองจะเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยความฉลาดให้เป็นความสุขขึ้นมาภางจิตใจนี้ทําไมเราจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้นั่นเปลี่ยนแปลงได้ทั้งนั้นไม่งั้นพระพุทธเจ้าหรือสาวกทั้งหลายท่านจะเป็นถึงความบริสุทธิ์ไม่ได้ถ้าธรรมะชาล้่างสิ่งสกปปกไม่ได้ด้วยความสามารถของเราเราก็เป็นผู้หนึ่งในพุทธบริษัทึ้่เป็นลูกต้าหลักอของพระพุทธเจ้า พระเจ้ามีมากคนก็ขอให้เราเป็นคนเถะในคนจํานวนน้อยน้อยนั้นเราช่วยเป็นผู้มีส่วนในผูริษัทอันแท้จริงผู้ของพระเจ้าก็คืออย่างนี้เองพระเจ้าเดินยังไงเราเดินแบบสิตมีครูรู้ยังไงเรารู้แบบสิตมีครูแน่รู้แบบครูรู้แต่โดยลําดัดบแน่ต่ว่าการเดินทางมันนี่ต่างหักสมควร พระธรรมเทศนาได้จบลงแล้วติดตามรับชมและรับฟังพระธรรมเทศนาของพระอริยสงฆ์ได้ทุกวันทางช่องจิตและธรรมและทางช่องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังครับ หลังจากฟังเทศจบแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับส่วนตัวแอดมินเองก็เป็นนักปฏิบัติที่ฟังแล้วนำไปปฏิบัติตามดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ไม่คาดหวังคลิปไหนที่ฟังไม่เข้าใจก็จะฟังซ้ำๆขอให้เจริญในธรรมทุกๆท,ท่านครับสาธุ